สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่านครับ คลิปนี้ก็จะมาคำนวณ รัฐบาลครับ เอ็ม หก ก็คือสูตรนี้แหละครับ ก็หลุดเป็นงวดที่สองแล้วครับ สำหรับ เอ็ม หก เดี๋ยวมาลุ้นงวดนี้อีกงวดหนึ่งครับถ้า ไม่เข้าก็ต้องเปลี่ยนสูตรใหม่ครับ ก็มี ลองไว้แล้วครับสำหรับสูตรลองของต่อจากสูตร เอ็ม หก สูตรนี้ ที่เป็นการคำนวณขึ้นมาใหม่ครับ ก็มีอยู่ครับ เดี๋ยวก็จะคำนวณให้ได้รับชมกันเหมือนกันแต่ว่าจะมาคำนวณสูตรเดิมสูตรนี้ให้ก่อน ก็หลุดมาสองงวดก็เข้าได้แค่เลขหกกับเลขสามแค่นั้นเองครับ ก็ไม่มีเลขห้า ก็เสียดายอยู่ครับ จับคู่ให้ก็ไม่เข้า สำหรับ เอ็ม หก สูตรนี้สูตรเดิมของเรานี่แหละครับ ก็เข้ามาหลายงวดติดก็หลุด ก็ห้าก็มาอยู่ตรงนี้ นี่ครับตรงนี้ก็จะมี หลักสิบบนอยู่ตัวหนึ่งก็เหมือนกับงวดที่ผ่านมาตรงนี้ก็ได้เก้าหกศูนย์ก็มาได้ห้าหกข้างล่างสองตัวตรงนี้ ตัวสุดท้ายได้เลขหนึ่งส่วนงวดนี้ ได้ห้ากับสองเลขออกไปที่ห้าหกก็เข้าเลขห้าครับเดี๋ยวเอาตัวนี้ไป เป็นหลักสิบครับ มาจับคู่กับฝั่งนี้อีกทีหนึ่ง ให้เอาตรงกลางครับเป็นหลักสิบ เพราะว่า สองงวดติดนี่เลขหกก็ออกหกห้า งวดนี้เลขห้าก็มาห้าหกเดี๋ยวมาดูงวดนี้ครับ สูตรนี้เราก็จะมาข้ามเลข กันก่อนครับใช้เลขหน้าสามตัวครั้งที่หนึ่งก่อนครับ นี่ครับครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองเนี่ยเอาเลขหน้าสามตัวก่อน ก็จะมาเริ่มจาก หนึ่งหนึ่ง หนึ่งหนึ่งหนึ่งเลยครับ สามตัวเลย เราข้ามเลขก่อน นี่ครับ หนึ่งหนึ่งหนึ่งแล้วก็สามศูนย์สอง ท่านใดที่อยาก รู้วิธีคิดสูตรนี้ก็ดูได้ครับต่อไปครับชุดที่สองก็จะมี เลขท้ายสามตัวสองครั้งเนี่ยครับก็ข้ามเลขเหมือนเดิมก็จะเอาเลขศูนย์เลขสองแล้วก็เลขศูนย์เห็นไหมครับ มีศูนย์มีสอง แล้วก็มีศูนย์ แล้วก็สอง สองเก้า โอ้ยมีแต่เลขสองกับเลขหนึ่งอย่างเดียวแล้วครับงวดนี้ เพราะว่าทั้งเลขหน้าเลขท้าย มีแต่หนึ่งกับสองกับสามแค่นั้นเองงวดนี้ บวกกันลงมาครับ สาม หนึ่ง ห้า สองหนึ่ง มีเลขอยู่แค่นี้ครับงวดที่ผ่านมาเข้าเข้าสามหนึ่งตรงนี้ แล้วก็หกมาตัวหนึ่งเสียดายครับเป็นสี่หก ไม่งั้นก็จะมาครบเหมือนกันครับเลขหกตัวนี้สามห้าหกสามหนึ่ง ก็มีเลขหกเลขสามแล้วก็มาสามหนึ่งอันนี้ก็มาดูฝั่งนี้ด้วยครับ ก็ไม่จำเป็นต้องมาดูฝั่งนี้ฝั่งเดียวให้ดูเลขฝั่งนี้ด้วยครับ ที่เข้ามานี่ก็สามห้าหกห้าก็มาแปดหกห้า ก็มาหกห้าแล้วก็หกสามสามหกหกสาม งวดนี้มาสามหนึ่งตรงนี้ นี่ครับ เขามักจะมาออกข้างหน้าครับอย่าง สามหกห้านี่สามหกอยู่ข้างหน้าอันนี้สามหนึ่งหกก็สามหนึ่งก็มาอยู่ข้างหน้ามันอยู่ที่ว่าจะออกตรงนี้ตรงนี้หรือว่าฝั่งไหนแค่นั้นเอง งวดนี้ได้หนึ่งสามหนึ่งแล้วก็ห้าสองหนึ่ง ก็ไม่แน่ครับ แต่หนึ่งสามนี่ยังไงก็ไม่ต้องมา ไม่ไม่มาอยู่แล้วแหละหนึ่งสามสามหนึ่ง เพราะว่าเลขสิบสามนี่ยังไงก็ไม่ออก งวดนี้ก็จะได้ตรงนี้ครับ เอามาตั้งตรงนี้ต่อครับ หนึ่งสามหนึ่ง แล้วก็ ห้า หนึ่งสามหนึ่งห้า สองหนึ่ง หนึ่งสามหนึ่งนี่ครับหนึ่งสามหนึ่งห้าสองหนึ่ง ก็จะได้สี่ ได้หกมีหกมาอีกแล้วครับงวดนี้ แล้วก็มีสามนี่ครับ หนึ่งสามได้สี่หนึ่งห้าได้หก สองหนึ่งได้สาม ได้ศูนย์ ได้เก้า ตัวสุดท้ายได้เลขเก้าครับ เก้าครับมาตั้งเก้าแล้วก็หนึ่ง หนึ่งแล้วสอง สองสามเป็นห้า ห้าแล้วหก หกแล้วแปด ได้ศูนย์ ได้เจ็ด ได้สี่ ศูนย์เจ็ดได้เจ็ดครับ เจ็ดสี่ได้สิบเอ็ด หนึ่งบวกเจ็ดได้แปด เจ็ดบวกแปด เจ็ดบวกหนึ่งได้แปดตรงนี้ได้เลขแปดครับ นี่ครับ เอ็ม หก งวดนี้ มีศูนย์มีเจ็ด สี่ตัวตรงกลางก็มีห้ามีเจ็ดมีหนึ่งมีแปด นี่ชนกันหลายตัวครับงวดนี้ สี่ แปดแปดชนเจ็ดชน เลขสวยเลยครับงวดนี้ผมว่า สิบหกทับ เก้าทับ หกแปด ก็เดี๋ยวมันลุ้นกันอีกรอบครับสำหรับ เอ็ม หก ศูนย์นี้ ถ้าจับผมก็จะจับแบบนี้ครับ ก็จะเริ่มจากเจ็ดตรงเนี้ยครับ เพราะงวดที่ผ่านมานั้นสามมาหลักร้อย เข้าสามเขาเปลี่ยนตัวเลขไปแล้วครับ จะอยู่แถวตรงกลาง แล้วงวดที่ผ่านมาแปดมาอยู่ตรงนี้ ดังนั้นเอาเอาห้าครับ ห้าเจ็ดแปดแล้วกัน ห้าเจ็ดแปด แล้วก็ห้า เจ็ดสี่ เจ็ด เจ็ดแปด อันนี้ผมจะจับไว้ให้ เหมือนกับที่เคยจับมาครับ แล้วก็จะเป็นเจ็ดแปดแปดนะ ใครชอบ เจ็ดหนึ่งแปดหรือว่าศูนย์เจ็ดสี่ก็ แล้วแต่ครับอันนี้ก็ ดวงใครดวงมันครับถ้ามาก็คือแต่ที่แน่ๆตรงนี้มีเลขหกครับ เนี่ยตรงกลางเนี่ย เอา ผมจะจับเป็นแปดหกห้าครับ ดูว่าจะมาอีกรอบไหม แล้วก็สามหกศูนย์ เพราะว่ามีเลขหก กันไหมครับ แค่นี้ครับ สำหรับ เอ็ม หก ถ้าหกมา ก็จะกันไว้แบบนี้ครับ พอเข้ามาติดต่อกัน สามงวดแล้วครับสองงวดแล้วสองงวดสามงวดแล้วเฉพาะเลขตรงกลางนี่ครับ ก็ไปพิจารณาดูครับสำหรับ เอ็ม หก ก็เดี๋ยวจะมาคำนวณสูตร เอ็ม หกจุดสาม ครับสำหรับ ชุดวินแล้วก็เลขวิ่ง ก็เดี๋ยวดู คลิปใหม่ครับ ขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามาติดตามและรับชมครับท่านใดที่เข้ามาดูมาชมก็ขอให้ทุกท่านครับ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนครับเฮงๆรวยๆกันทุกๆคนครับ ขอบคุณครับ